สวัสดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ ZERODEVIL Channel กับผมไอเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Spider-Man Friend or Foe นะครับ
บลาบลา
คนเล่นก็คนเดิมก็คุณก้อง
บลาบลาบลา
มาเล่นกันเลย ก็คราวที่แล้วเราก็ได้อัปเกรดเจ้า Black Cat ไปแล้วนี่ครับ อัปเกรด
อัปเกรด strength
Powder แล้วก็ Dog
อะ
Silver ยังไม่อัปเกรด
อะไรคือ power อะไรคืออะไรคือ
เนื่องจากว่า
powder
นี่ไง
อ๋อ
มันเป็นตัวนี้ แต่ไม่มีการ์ตูนหรอกสองยังไม่มี
เออโอเค
ไป
ผมอยากเดินได้อะ
ต่อไปเป็นเอ่อโตเกียวข้างบนนะฮะ
ไอตู้คีบตุ๊กตา
ฉากนี้ไอมันจะมีบอลลูนของใน Spider-Man หนึ่งด้วย แต่โดดข้ามไม่ได้ มันเป็นแค่ฉากเฉย
ตึ๊ดตึ๊ดเธอตะปะตาปาปาปะปะมาตะตะตา
ๆจะพึบเอาจะพึบพึบพึบ
วิ่งไปโดออ๋อแม่งไม่ได้สักอันเลย ตกไปอะไรไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งกล้องสี่ตัวนะกล้องนะ หนึ่งสองสามสี่
กลัวมันกลัวทำไมอ่ะ นี่ปล่อยพลังใส่ ย้ายลงมาที่มองไม่เห็นว้าว เอ้ย
กล้องกำลัง
เอ้ย
เราเอ้ย
มึงคิดจะตุ๋ย
เฮ้ยลืมบอกว่าไอ้พวกนี้มันยิงลำแสง beam เลเซอร์ได้นะ
คิดจะตุ๋ยตูดกู
มันยิง beam ได้นะเหมือนอุลตร้าแมนเลย
คิดจะตุ๋ยตูดกูเหรอ เฮ้ยสองสองสองก่อน เอ สองสอง
เราต้องเราต้องเราต้องค่อยๆเอ้ย
เอ้ยล่วง เฮ้ยข้างล่างมีอะไร
ไม่ล่วงก็ไม่ล่วงอย่าเพิ่งล่วงอย่าเพิ่งล่วงมันไม่ล่วงมันไม่ล่วง มันมีที่เกาะอยู่
นี่ปล่อยทีสองตัวเลย เอ้ย มานี่เดี๋ยวกูจับให้ อย่าเพิ่งไปไหนนะ อะไรครับพี่ เอ้ย
มานี่ลากหัวมานี่
เอ้ย แม่งยิงว่ะ เฮ้ยแม่งยิงว่ะ เฮ้ย แม่งยิงว่ะ
เอ้ยล้มไปดิ
เฮ้ยแม่งยิงว่ะ เฮ้ยแม่งยิง
ล้มไปดิเอาเคลียร์
เอ้ย หักหลังหักหลังฮะ
แจ๋ว
หักหลัง ก็แจมเอ็ด <laughs> ไม่ใช่ อะไรไงไอ้แผ่น แผ่นกุญแจ ประตูออฟสโตน ตรงนี้มีเหรอ
เฮ้ย ประตูแล้วนี่มา ใครดีใครได้
อ่ะก็ค่า อันนี้คือการเล่นกายกรรมกันนะ อ่ะ ก็โดอยู่ดี ไม่เอานะ ไม่เอานะ ขอมั่งดิ
เอาไปดิ
แหมม
<laughs>
<laughs>
เก็บ ดี เอ็น เอ ต่ออ่ะคราวนี้ให้ฮะ
วี
ระวังหน่อยนะ
มันจะมี
ทุ่มไปดีเออไปแตะหน่อยแตะหน่อยแตะ แตะเออแตะแล้ว มันก็ค่อยระเบิดทีหลัง
เอ้ย เอ้ย
กล้องถอยออกมากล้องถอยมาถอยออกมา ถอยออกมามันเป็นระเบิด
อ้าว กูได้กลับไปสู่โลกของมิตินาวเลย
อุ้ย
เอ้ยบูมเอ้ย
ยืมไป
บูมเอ้ย
มีท่าติดพิษ
บูมเอ้ย
ติดพิษไปดี เอาไปดี เอาไปกินไม่รับคืนซื้อแล้วไม่รับคืนเอาไปกิน
เอ้ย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 ดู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 
โอ้ไอ้นี่ก็หมุนตัวเดียวเลย
<laughs>
ฉันก็เต้นนี่บอย
เอ ไปไหนต่อ ก็มันตายแล้วนะ
<laughs> ต้องเอาให้ตายให้ชัวร์ไม่ตายจะไม่โต
Let's get the move on Let's get the move on
ไป เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวไหมไม่มีเดี๋ยวแล้ว ช่างมัน
อ่ะพี่ไอ้วับขึ้นมาได้ไง
กล้อง มันคือ Oscorp นะฮะ
มันคือจุดมันคือจุดแปดจุด
Oscorp Industry ฮะ
พี่ไอ้ พี่ไอ้ไปทำอะไรตรงนั้น หากล้องก่อน
เฮ้ยกล้องระวัง
เอากล้องก่อนตอนนี้ต้อง
เฮ้ยระวังไอ้นี่ด้วย
ก็จับก็จับเคลี้ยงก็จบแหละ
ไปไม่เอา
มานี่มานี่
โหจะฝังระเบิดตรงนั้นด้วยไม่ให้ไม่ให้ฝังระเบิด
มานี่ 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 เอ้ย
ไปซะไอ้หนู
เอ้ยเอ้ย
อ้าวหักหักหลังกลางอากาศอีก
เออ โอ้โหดูสะพานน่าจะแข็งแรงมากเลย I feel the cold at the down โอ้ยกดตกกดตก ขออันนึง
ไม่มีโอเค ซ้ำอะไร
เอ้ย
ทำอะไรครับ
โด
ทำอะไรอ่ะอุ้ยบีมเลเซอร์
อุ้ย beam saber
เออ พูดผิดเอ้ยเกือบ
เอาอย่าแย่ง
ทุ่ม ลวง
นี่นี่เอาเอาตายแล้วตายแล้ว อุ้ยอุ้ยจะปล่อย beam ใส่กูคงเป็นไปไม่ได้
เออติดผิดไปซะ
จะปล่อย beam ใส่กูคงเป็นไปไม่ได้
ติด ติดผิดไปซะ เอาเคลียร์
เอ
ท่าเตะเท่นะแบ็คแคทอะ
เออ มันเป็นมันเป็นหญิงใจงาม
โอ้นั่นมัน นั่นมันไข่อะไรนะ นั่นมันไข่อะไรนะ
กระเป๋าไดโนเสาร์
หน้าเหมือนตาแมนเลยวะ
แนะนำว่าอย่าผวนนะครับกระเป๋าไดโนเสาร์ กูชิบายง่ายกูเสียตกชิบหาย กูไม่เอาเลดอ่อ แล้วก็เอาไปได้
ใครเป็นคนทำลายกล่องคนนั้นก็จะได้ไป
อ๋อคือกล่อง
เดี๋ยว เฮ้ยกุญแจไหนวะ
เอ้ยพี่ไอ้ลืมกุญแจว่ะ
ที่ไหน
เห็นแล้วกันอ่ะ กุญแจมันอยู่ตรงนี้เว้ย ชอบ
โอ้ยนู่นเลยเหรอ
เออ
อ๋อ
มันอยู่แถวเนี้ย มันอยู่ข้างหลังฝั่งเนี้ย อู้ยเสียวตก
มาอยู่
พี่ไอ้ลงมาหน่อยดิ อ้าว เนี่ย ตรงเนี้ย อ้าวทำไมเมื่อกี้ตายวะ
โอเคเก็บละ
โดด มาแล้ว ออกไปไงวะ
พี่เกาะติดได้นะ ไป เอาใจไปใส่
แปะ
Open door
ทำไมทำไมมันมืดวะ
ไป Oscorp Industries ภูมิใจเสนอ robot ทั้งห้า จะบ้าเหรอมัน
ลุงสแตนหายอ่ะ
โอ้ย
เอ้ย
ลุงไม่ลุงไม่มาดีแล้วให้ลุงเขาพักผ่อนมั่ง
อะไรมึง ปลาใส่หุ่นยนต์ <laughs> ปลาใส่หุ่นยนต์ ปลาใส่หุ่นยนต์ไว้ดูทีไอ <laughs> ลอยค้าง เอ้ย มันจะตายไหม
คุม
ว่ามันตายแล้วนะ นั่นไงพูดจริง
แล้วก็หมุนตัวไปเลย
พูดจริงด้วย มันตายตั้งนานแล้ว
มันตายแต่เราอะอย่าสายใจ อ้าวล่วง อืม
เอเตอร์ อควาย
โอ
โอ้โห
้
เกาะได้ใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
ไปไหนต่อ เข้ามาแค่เนี้ย
อืม หมดแล้ว
ดูน่ากลัวมากเลย สู้กับบอส ตอนแรกนึกว่าเป็นห้องบอส ที่แท้มันคล้ายๆกับ bonus time นี่เอง
มันก็เหมือนกับภารกิจข้างทางแหละ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เจ้าพ่อ
ดี เอ็น เอ
ระวังหน่อย อย่าประมาท
อันนี้คือต้องยกไป
แล้วก็ทำลายเนี่ย
ปลาใส่ไข่
สไปมันจะมันจะมันจะสปาวพวกหุ่นยนต์มาเรื่อยนะ
แล้วมันจะจุกใช่ไหม ถ้าปลาใส่ไข่
ส่งร้านหน่อย
สไปสไปดี้ เดี๋ยวช่วยเอง
ส่งร้านหน่อย
เอ้ย ไปข้างนอกได้ไหมอ่ะ ไปปาล์มไปที่อื่นไม่ได้ เอ้ย นี่ ไปข้างนอก ไป ไป ไปข้างนอกก่อน
โอ้ย
มานี่ ไปข้างนอกก่อน ตรงนี้เขาเคลียร์กันอยู่ ตรงนี้เขาเคลียร์กันอยู่ตรงนี้เขาเคลียร์กันอยู่
ต้องทำลายไข่ให้แตก ก่อนที่มันจะสปามาได้ มันสปามาเรื่อย ไข่พังปุ๊บ
เดี๋ยวเคลียร์
เรื่องสปามันไม่ใช่ไข่หรอกมันเป็นเครื่องสปาแหละ
เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเคลียร์ให้
โอ้ย
เอ้ย
นั่นมันสปามาแล้วมันสปามาแล้วมันสปามาแล้ว
โจมตีระยะไกล เอ้ย
มันสปามาแล้วมันสปาโอ้สปามาจริงๆด้วย
ง่ายๆพี่ไอ้
โอ
จับ้ดึง แล้วก็ปา
ย
จับดึง เอ้า จับดึง จับดึง
เออทำมาเรียบร้อย
ก่อนอื่นอะถ้าจะเอาทำลายนั้นเรียบร้อยจริง แต่อันนี้ต้องช่วยกันนะ
ดึง
อือ
ดึง
เอ้ย อะไรพี่ชั้นเชิงไม่เท่าอ่ะชั้นเชิงไม่เท่ากันอ่ะอย่าเกียนชั้นเชิงไม่เท่ากันอย่าเกียน
เออ หล่อเลย
อีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ
หมดแล้ว
ต้องสวยดิ
เฮ้ยชุบชุบอ่า
ห้องนอน
เราเราเพิ่งฟักมาฮะจะบ้าเหรอ
เอ้ยล่วง เนี่ยแล้วก็เป็นไอตัวที่มันสปาออกมา
มานี่ไงจำลูกโป่งแล้วเปล่า ในมุมหนึ่งก็มีแต่มันขี่ไม่ได้
ลูกโป่งโจ๊กลูกโป่งโจ๊กเกอร์เหรอ
มาทำไม มาทำไมไปดีมาทำไม
ลูกโป่งโจ๊กกระโดดไปยังไงอ่ะ
นี่ไงกำจัดสองตัวเมื่อกี้ได้ปุ๊บก็จะ มีทางให้มาเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
กำจัดกล่องหมดแล้วเหรอ
กำจัดหมดแล้วโดนกล้องโดหมดแล้ว
โอ้เร็วนะ
โอ้ไปครั้งแรกครับที่แรงการโจมตีขึ้นที่สอง
ทุ่มใส่อันนี้ติด
ปาไปอีกข้าง
เฮ้ยกล้องออกมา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 
ข้าอยู่ไหนอ่ะอ้าวเกิดใหม่เลยกู
จะตายเนี่ย
อะไรวะ
ไปไกลๆเหม็นหน้า แบ็คแคทออกมาเน่
เอ้า เอาไอโดอย่างนั้นอ่ะ
ไปไกลๆเหม็นหน้า
ไปไหนต่อ
เหยียบสะพานดิ
แป๊บนึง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 
เอา
ไอ้
เย้ ลงขึ้น
อือหือสะพานงอนด้วย สะพานงอน
งอ
เออ มันไม่ได้งอดิ
ดี เอ็น เอ หนึ่ง
อุ้ยน่ากลัวจังเลยเดี๋ยวดึงให้หมดเลยคอยดู
โหถ้าเป็นตัวดีนี่ผมนึกว่าไอรอน
เดี๋ยวดึงให้หมดเลย
เฮ้ยกล้องเห็นเห็นวงกลมตรงกลางอกเมื่อกี้นี่ป่ะ
เดี๋ยวดึงให้หมดเลย
พี่นึกว่าไอรอนแมนเนี่ยไอ้วงกลมตรงกลางหน้าอกอะ
เออ
เอา
เตะหน้า ดึงดึงมาดิ ดึงไม่ทัน <laughs> ระยะไม่ถึง
เสียใจด้วย
เออยังได้อยู่ยังได้อยู่ สิตกชิเป่งเลยมองแบบไม่มามาหาแบบไม่เจอ
โอ้ย
ไปที่อื่น
เสียงมันน่ารักอ่ะ
ไปที่อื่น
เอา
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
เฮ้ยระวังไอ้อ้วน เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลืมลืมลืมเก็บสักตัวหนึ่ง
ทำไม
มาละตัวเดิม
มันคือไอ้อ้วนอ่ะ
พี่อ้วนพี่อ้วนเจ้าเก่า เธอกินอะไรถึงได้โตอ้วนจัง
น่ากลัวมากเลย อ้าวอ้าวโอ้โหแม่งโดคนเดียวเลย นี่มันเคเบิลครับเขาทีละคนนะเฟ้ยอ้าว
อ้าว <laughs>
อ้าว อะไรกูก็มีพลังเหมือนมึงอะแหละ มึงอย่ามาเกรียนนี่
อะไรคุณน่ะกล้อง
นี่เฮ้ยเฮ้ย อะไรมันก็แค่สปาเอง
ปาไปไหน
เฮ้ยบูม
เอ้าเออลืมไปกล้องมีพลังไหนนี่นะใส่
ก็ใช่ไง
ใส่ไม่ได้ แต่ของกล้องมันแค่ทางเดียวมันทั้งสามทาง
ไรพี่สปาอะไรมา
แบ็คแคทของภาคนี้นะฮะ ขอบอกคำเดียวเลยแม่งมีสองท่ามีท่าของไอ้มีท่าของไอ้อ้วนแล้วก็ท่าของผมก็คือ โดดแล้วก็หยิบหยิบ
ท่าดึงเขาเรียกท่าดึง เนี่ยได้เปรียบเหมือนกัน โอ้ยทุกทีกูตายไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คือชั้นเชิงเพิ่มขึ้นนะฮะหลังจากที่เล่นไม่เป็นเลย
แล้วก็เลยเป็น
มันดึงได้ไหมอ่ะ
จริงไม่ได้
ว้ายไอ้กาก
เนี่ยอยู่อย่างเนี้ยไม่โดนแน่นอน
เอ้ย เหรอพูดจริงเหรอ
อืม
ต้องปล่อยอย่างนี้เว้ยต้องปล่อยใส่มันอย่างนี้เว้ย ทำไมมึงเล็งกูคนเดียวล่ะสไปดี้ก็อ้าว
เอ้ย เธอเอาการมึงนะตัวอ้วนไปแล้วโอ้ยไม่น่าพูดเลย
อะไรกูอยู่นี่ ตอนแรกนึกว่าจะปล่อยลำแสงที่แท้แม่งดูดอะไรตัวที่อะไรมาเนี่ย
ไม่ดูดมันสปาวมา
เออมันสปาออกมา เรื่องของเรื่องคือต้องการเลือด เอ้ย
จบตรงนี้ไปได้เลือดแน่นอน มันมันมากเลยฮะเพลงมันมากเลยฮะ
ขอละขอละ damage ได้ไหม
โอ้ โดนทุบไปไกลๆเลยโอ้ย
ก็ทำไปแต่หน้านี่
เอ้ยเอ้ยต่อยต่อยต่อยเอาให้ตาย
เฮ้ย
อย่านะไม่นะไม่นะมันทับอีกแล้วโอ้ย ทับเต็มหัวแต่ไม่มึน เออมันจะมีกล่องเก็บอยู่อะแล้วจะได้พวกเลือดเอ้ย มันก็ได้มันก็ จบแล้วเนี่ย ผ่าน
จบแล้ว
ผ่านตรงนี้ไปก็จบแล้ว
ขอมั่งขอมั่ง เย้เอาไปอีก part
เออแล้วก็จบกันไปอีก part หนึ่งนะครับ เหมือนเดิม up skill
เอออยากได้อยากได้ตรงนั้นอะ
อะไร บอกคำเดียวว่ากอบบินโคตรเกรียนอะ <laughs> เหมือนฟรีดอมมาปล่อย missile ติดตามปล่อย แต่แต่กอบบินที่เป็นบอสนี่ขี่ยาน
เออเครครัช
อัพ
อุ้ยหัวแตก
เว็บแร เอาอะไร
เอาเฮลดีกว่าแม่งเลือดร้อยห้าสิบ
เดี๋ยว จบ
จุดจุดจ้าจุดจุดจุดจ้า
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
เฮ้ยต้องชิวก่อนต้องชิวก่อนเฮ้ยต้องชิวก่อน
ชิวเหรออ้าไปชิวแหละ
เอ้ยอยู่อยู่บนหัวอยู่บนหัวอีนี่อยู่บนหัวอีสไปเดอร์แมนเอ้ย
งั้นสวัสดีไม่มากก็สวัสดีครับผมไปละ ละ